ร้อนเร็วดิ
เอ้ยใจเย็นดิลุง วัยรุ่นจริงๆลุงเอ้า
เร็วที่สตาร์ทแล้วเปิดแอร์ด้วยร้อนจะตับแตก
ลุง ลุง ใจเย็นๆดิลุง
เอาเอาเอาอะไรแล้ว
นะลุงนะนะนะ เดี๋ยวลุงใจเย็น อา
เนี่ยมันต้องร่อให้ไฟมันตัดก่อนแล้วสตาร์ท
นี่ลุงติดแล้วโอ้โห วัยรุ่นใจร้อนเหลือเกิน
เอาเอาเอาก็เดี๋ยวกระจกก็พังหมดเนี่ย ฝนก็ไม่มีเปิดมันทำไม
ฝนไม่ตกแล้วเปิดเผื่อไว้ก่อน
ปิดปิดปิด
ปิดยังไงอะลุง
เออก็นั่นแหละบิดข้างขวานะบิดแปะเออ
โอ้ โอ้โหทำมันไม่ขยับเลยดิลุง อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็หัก
อัตโนมือลุงอัตโนมือโอ้ย
โอ้แล้วก็
อัตโนมือ
โอ้ย โอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเถอะไปเถอะ
เป็นรุ่นอัตโนมือลุง
โอ้โห
ไป ไป
รถเราดีๆมาทำเสียหมดเลย
โอ้โหมันเสียก่อนผมไม่เจออีกลุงโอ้โห
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
รู้แล้วลุง โอ้โหรู้แล้วว่าเลี้ยวซ้าย